สวัสดีครับ จากช่องคนช่างฝัน คลิปนี้ผมจะมาวิเคราะห์เลขรัฐบาลไทย ย้อนหลัง 10 ปี ของงวดวันที่ 16 มีนาคมกันนะครับ เพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค ในงวดประจำวันที่ 16 มีนาคม 2565 เรามาดูกันนะครับ ว่าเลข 3 ตัวและเลข 2 ตัว เลขไหนจะออกมากที่สุด และผมจะนำมาจับคู่เป็นเลขต่างๆนะครับ เลขท้าย 3 ตัว เลขเด่นคือ 4 และ 6 เนื่องจากเลข 4 ออกทั้งหลักร้อย หลักสิบ และหลักหน่วย รวมกันจำนวน 7 ตำแหน่ง เลข 6 ออกทั้งหลักร้อย หลักสิบ และหลักหน่วย รวมกันจำนวน 4 ตำแหน่ง เลขรองคือ 1 2 3 5 8 เนื่องจากเลข 1 เลข 2 เลข 3 เลข 5 และเลข 8 ออกทั้งหลักร้อย หลักสิบ และหลักหน่วย รวมกันจำนวน 3 ตำแหน่ง เลขเด่นเลขรองรอบนี้เข้าเยอะมากๆนะครับ ผมจึงขอจับคู่ 3 ตัวคร่าวๆ จะได้ตามนี้ 4 6 8 2 3 5 2 5 8 4 1 8 8 2 1 3 2 8 6 3 1 และ 384 ครับ เรามาต่อกันที่เลขท้าย 2 ตัวกันเลยนะครับ เลขเด่นคือ 2 เนื่องจากเลข 2 ออกทั้งหลัก 10 และหลักหน่วย รวมกันจำนวน 5 ตำแหน่ง เลขรองคือ 9 7 8 เนื่องจากเลข 9 ออกทั้งหลัก 10 และหลักหน่วย รวมกันจำนวน 4 ตำแหน่ง เลข 7 ออกทั้งหลัก 10 และหลักหน่วย รวมกันจำนวน 3 ตำแหน่ง และเลข 8 ออกทั้งหลัก 10 และหลักหน่วย รวมกันจำนวน 2 ตำแหน่งครับ ผมจึงจับคู่ได้เลข 29 27 28 97 98 และ 78 ครับ ใครชอบเลขไหนซื้อตามกันได้เลยนะครับ อย่าลืมกลับเลขตัดเลขเล่นกันด้วยนะครับทุกคน ขอให้ทุกคนโชคดี ปังๆ รวยๆ ถูกหวยกันนะครับ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และสั่นกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่กันนะครับ